สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะวันนี้จะพามารู้จักกับกรรณิการ์ค่ะ เป็นไม้มงคลเสริมบารมีนะคะ และมีตำนานเรื่องเล่าของความรักมาให้ฟังกันนะคะ ความเชื่อของต้นกรรณิการ์นะคะ คนที่นิยมปลูกก็เชื่อกันว่าเป็นไม้ที่มีสิริมงคล เพราะมีความเชื่อของชาวฮินดูค่ะ เชื่อกันว่าเป็นไม้มงคลใช้บูชาเทพเจ้าต่างๆนะคะสำหรับคนไทยก็เชื่อว่าที่บ้านไหนถ้าปลูกต้นกรรณิการ์ไว้ในบ้านจะทำให้คนในบ้านมีความเจริญรุ่งเรือง มีความสุขความเจริญมาให้กับคนในบ้านนะคะ เหมาะที่จะปลูกไว้ทางทิศตะวันออกของบ้าน ขณะเดียวกันก็ทางใต้ก็ได้ค่ะ ส่วนตำนานที่มีที่มาของกลิ่นหอมของดอกกรรณิการ์ในเวลาค่ำคืนนั้น ก็มีเรื่องเล่าอยู่ว่า หญิงสาวคนหนึ่ง มีความสวย เป็นบุตรีของมหาเศรษฐีท่านหนึ่ง เดิมทีเป็นนางฟ้า แล้วลงมาจุติที่โลกมนุษย์นะคะ เป็นคู่รักกับพระอาทิตย์ ทั้งคู่ตกลงที่จะแต่งงานกัน จู่ๆพระอาทิตย์ก็เกิดความเบื่อหน่ายขึ้นมาและปันใจไปรักหญิงอื่น ลูกสาวมหาเศรษฐีก็เลยเสียใจ เกิดการตรอมใจตาย มหาเศรษฐีก็เผาศพ ของบุตรสาวด้วยตนเอง เมื่อมาเก็บกระดูก ก็สังเกตว่ากองขี้เถ้านั้นมีต้นไม้ผุดขึ้น นั่นก็คือดอกกรรณิการ์นั่นเอง ดอกกรรณิการ์นี้จะไม่ชอบพระอาทิตย์ เพราะจะหลบหน้าพระอาทิตย์ จึงเป็นเหตุให้ดอกกรรณิการ์จะบานแต่ตอนกลางคืนนะคะ ส่งกลิ่นหอมในยามค่ำคืนเท่านั้น พอถึงเวลาที่พระอาทิตย์ขึ้นก็จะโรยราจากไปค่ะ เรามาดูชื่ออื่นๆของกรรณิการ์กันนะคะ ชื่อกนิกา กรนิกา สบันงา นะคะ ชื่อภาษาอังกฤษก็จะมี Coral Jasmine Night Blooming Jasmine Night Jasmine หรือว่า Tree of Sadness นั่นเองค่ะ และจัดอยู่ในวง Oleaceae ลักษณะของต้นกรรณิการ์จัดเป็นพันไม้ที่เป็นไม้พุ่ม กึ่งยืนต้นขนาดเล็กแม้ก็ไม่ผลัดใบนะคะ สูงอยู่ที่ประมาณ 3-5 เมตรค่ะ ถิ่นกำเนิดจะอยู่ที่ประเทศอินเดีย ลังกา พม่า แล้วก็ไทย ลำต้นจะเป็นลักษณะผิวที่ขรุขระแล้วก็เปลือกเป็นสีขาว ลักษณะของใบจะเป็นใบเดี่ยวเรียงสลับกันนะคะ สลับไปตามข้อของต้น ใบจะปลายแหลม มนรีสีเขียว แล้วก็มีขนอ่อนปกคลุมอยู่ทั่วไปค่ะ สำหรับดอกจะออกเป็นช่อดอกเล็กๆ กระจายตามปลายกิ่งนะคะ 1 ช่อก็จะออกดอกประมาณ 5-8 ดอก แต่ละดอกก็ผลัดกันบาน ดอกจะมีสีขาว 6 กลีบ ลักษณะคล้ายกังหัน วงด้านในจะเป็นสีแสด ขนาดของดอกที่บานเต็มที่ก็ประมาณ 2 เซนติเมตร หลอดของดอกก็จะยาวประมาณ 1.5 เซนติเมตร ดอกจะบานในตอนกลางคืนและก็มีกลิ่นหอมนะคะ พอรุ่งเช้าใกล้สาง ดอกก็จะร่วงลงตลอดเลยค่ะ ก็ออกดอกตลอดทั้งปีนะคะ ช่วงยามหน้าหนาวเดือนพฤศจิกายนถึงมกราคมก็จะออกดอกเยอะมากค่ะ กรรณิการ์จะมีผลนะคะ ผลลักษณะเป็นแบนๆ เป็นแผ่น ภายในก็จะมีเมล็ดอยู่2เมล็ดค่ะ การดูแลบำรุงรักษานะคะ เป็นต้นไม้ที่ชอบแสงแดดค่ะ น้ำก็ควรจะให้น้ำแต่พอปานกลางนะคะ ถ้าน้ำเยอะเกินไปรากจะเน่าได้ค่ะ ดินที่ใช้ก็เป็นดินที่ร่วนซุยระบายน้ำดีนะคะ สำหรับสรรพคุณสมุนไพรนะคะ ในตำรายาไทยต้นก็จะมีรสขมเย็นหวานฝาดนะคะ แก้ปวดศีรษะปวดข้อ แก้ไข้ค่ะ เปลือกจะรสขมเย็น ใช้เปลือกต้นชั้นในค่ะ ต้มน้ำดื่มแก้ปวดศีรษะค่ะ ใบจะรสขมค่ะ บำรุงน้ำดีขับน้ำดี แก้ไข้เพื่อดี แก้ไข้ แก้ปวดข้อ ใช้ใบสด1กำมือตำคั้นเอาแต่น้ำ1ถ้วย แบ่งทาน4ครั้งนะคะ เป็นยาขมเจริญอาหาร รับประทานมากจะเป็นยาระบายเลยค่ะ ดอกรสขมหวานบำรุงน้ำดี เจริญอาหาร แก้ตานขโมย แก้ปวดข้อ แก้ไข้ แก้ไข้ไม่รู้สติ แก้ไข้ผอมเหลือง แก้ตาแดง แก้ลมวิงเวียน แก้พิษทั้งปวง แก้โลหิตตีขึ้น ใช้ทำน้ำหอม ก้านดอกสีส้มจะนำมาคั้นได้สีเหลืองเข้มนะคะ เป็นสารที่ชื่อไนแทนติน แล้วก็ทำขนมหรือว่าย้อมผ้าก็ได้นะคะ สีสวยมากค่ะ พอมาเป็นรากนะคะ รสจะขมหวานแล้วก็ฝาดค่ะ แก้ท้องผูก แก้ลมวิงเวียน แก้ไอ บำรุงธาตุ บำรุงกำลัง บำรุงเส้นผมให้ดกดำ แก้ผมหงอก เป็นยาอายุวัฒนะ บำรุงผิวหนังให้สดชื่น แก้ลมและก็ดี แก้ไอนะคะ ถ้าเป็นทั้งต้นและก็รากนะคะ รสหวานและฝาด ใช้ต้มหรือฝน รับประทานแก้ไอสำหรับสตรีที่หลังคลอดบุตรใหม่ๆค่ะ นำมาฝากกับเพื่อนๆที่สนใจชอบสมุนไพรพันไม้ดอกไม้ประดับนะคะ อยากให้ลองเลือกหามาปลูกดูนะคะ เพื่อนท่านไหนที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม แนะนำคอมเมนต์กันมาได้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ